สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีแฟนๆสเต็ปสร้างบ้านนะครับฟุตบอลครับประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนนะครับฟุตบอลก็พอมีให้ได้เชียร์กันนะฮะตัวแรกครับอยู่กับไฮนะครับไปดูกันที่ฟุตบอลเกาโชเซเรียอิตาลีครับเอมโปลีเจอกับโครโตเน่สองทีมบ๊วยกับรองบ๊วยมาเจอกัน แต่ว่าเอมโปลีครับเหนือกว่าหนึ่งลูกแพงมากนะครับดูแล้วเอมโปลีศักยภาพเนี่ยไม่น่ายิงใครเกิน สองศูนย์ สามศูนย์ ครับดังนั้นคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่โครโตเน่นะครับ
ส่วนของผมนะครับ ก็วันนี้ไปที่เกมบิ๊กแมตช์ที่อังกฤษเลยนะครับซันเดอร์แลนด์พบกับเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้เรทเปิดเป็นทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันต่อราคาครึ่งลูกขาวนะครับ รองมาที่แมนดังซันเดอร์แลนด์ครับผมว่าเกมคู่นี้ผมมองว่าค่อนข้างสูสีนะครับ เจ้าถิ่นเนี่ย มีแค่แต้มเดียวเองมั้งรู้สึกนะครับ แล้วก็คงต้องการคะแนนนะครับเพื่อความอยู่รอดเล่นในบ้านตัวเองผมว่าวิ่งสู้ฟัดนะครับทีมทอฟฟี่ไม่ชอบบอลแบบนี้นะบอลวิ่งไล่วิ่งกดดันแบบนี้ผมว่าเป็นเกมที่ยากน่าจะจบลงแบบเสมอไปครับคู่นี้รองมาที่ซันเดอร์แลนด์ครับผม
ก็สวัสดีแฟนๆสเต็ปสร้างบ้านนะคะ วันนี้ไปที่ลีกาสอง เยอรมันค่ะเนิร์นแบกพบกับ หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิกนะคะ ก็เจ้าบ้านเป็นต่อเล็กน้อยสถิติคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีทีเดียวอย่างไรก็ดีนะคะ หลายครั้งที่พบกันเนี่ยเนิร์นแบกมักจะเฉือนชัยไปได้ค่ะ ก็วันนี้เลือกเชียร์ที่เนิร์นแบกค่ะ
สวัสดีครับ สเต็ปสร้างบ้านตัวสุดท้ายนะครับของหมูไปกันที่ศึกสวีเดนออลสเวนคานะครับก็ เป็นเกมระหว่างมอโมเจอกับโกเตบอกนะครับกำแพงเปิดมาเป็นมอโมต่ออยู่ครึ่งครบลูกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสี่นะครับอันดับอาจจะห่างกันไม่มากนะครับแต่ว่าคะแนนเนี่ยห่างแล้วก็ ผลงานช่วงหลังถือว่าแตกต่างด้วยนะครับมอโมเป็นทีมชั้นนำแล้วก็ในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งมากฟอร์มตอนนี้ถือว่าดีมากนะครับซึ่งผิดกับทางโกเตบอกทีมเยือนอาจจะฟอร์มโดยรวมดีแต่ว่าเวลาไปเยือนคู่แข่งค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับเสียประตูค่อนข้างง่ายวันนี้เชื่อว่าเจ้าบ้านมีลุ้นเฮมากกว่านะครับให้เชียร์ไปที่มอโม่ครับ
สเต็ปสร้างบ้าน